สวัสดีครับ ผมเฮงขุดทองนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แวะมาทักทายนะฮะ มีเขาเรียกว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ สำหรับโลกการเงินนะครับ แล้วก็ระบบทองคำด้วยเหมือนกัน วันนี้ราคาทองคำเรานะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะฮะ ก็ราคาทองคำก็อยู่ๆประมาณนี้นะฮะ ผมว่าไม่น่าจะร่วงลงไปกว่านี้หนักสักเท่าไหร่นะฮะ ก็อยู่สักอาจจะนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเย็นนี้กันว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยเขาจะประกาศออกมาว่าอย่างไรนะฮะ ก็จะมีทำให้เขาเรียกว่าราคาทองคำจะขึ้นหรือร่วงนะครับ ก็เรามารอดูกันนะครับ วันนี้นะครับวันที่จริงๆทางอเมริกาเนี่ยเป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ วันสำคัญในก็ต้องย้อนกลับไปนะฮะ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นการประกาศนะครับ ระบบการเงิน Bretton Woods สอง นั่นเองนะครับ Bretton Woods หนึ่ง นะครับเราใช้กันมาก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ Bretton Woods หนึ่ง เนี่ยก็เป็นการใช้ทองคำนะฮะเป็นทรัพย์สินที่ใช้หลักค้ำประกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะฮะระหว่างประเทศนะฮะ พอมา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็น Bretton Woods สอง นะฮะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ใช้เขาเรียกว่า มีการเอาพันธบัตร รัฐบาลสหรัฐนะมาค้ำประกันแทนนะในการแลกเปลี่ยนค่าเงินตลาดโลกนั่นเองนะครับณปัจจุบันเราก็ยังใช้ Bretton Woods สอง อยู่นะครับทีนี้ผมก็ไปเขาเรียกว่าไปไปอ่านเจอใน Manager ออนไลน์นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็เขาก็จะบอกว่า มี นายโซทานพอซ่านะครับ นักยุทธศาสตร์ของ Credit Suisse และอดีตเคยทำงานให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับและ Federal Reserve Bank ของนิวยอร์กนั่นเองนะครับโดยเขาเขียนบทความว่า Bretton Woods สาม นะครับ ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกการเงินจนถึง รากฐานนะครับ นายพอซ่าทำนายว่าโลกกำลังเข้าสู่ระบบการเงินโลกใหม่หรือ Bretton Woods สาม โดยที่ทองคำหรือสินค้าโภคภัณฑ์นะฮะจะจะเป็นพวก commodity นะครับ ก็จะกลับมาทำหน้าที่สำคัญในการหนุนค่าเงินนะฮะหลังจากสงครามใหญ่รอบนี้สิ้นสุดลงนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ก็เข้าไปตามอ่านกันนะครับ ก็ช่วงนี้ถ้ามีเงินสะสมทองคำหรือพวก commodity อะไรทั้งหลายแหล่ก็เก็บกันไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ มีความสุขมากๆและ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับผม